อึ้ง ได้สัมผัสเหรียญห้า คุณสุมณีไฮโซหมื่นล้าน เพิ่งรู้มีมุมเหลี่ยมจนต้องใช้แว่นขยายค่ะ เผยคลิปสุดอบอุ่น ต้นห้องเครื่องมอบเงินจาก ติ๊กต็อก ให้คุณสุมณี คุณเกษมไฮโซหมื่นล้าน โมเมนต์ได้สัมผัสเหรียญห้าเพิ่งรู้ว่ามีมุมเหลี่ยมๆด้วยจนต้องใช้แว่นขยายส่องดูค่ะ เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพอันแสนอบอุ่นและความกตัญญูที่น่ายกย่องค่ะ เมื่อล่าสุดในโลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิปวิดีโอจาก ติ๊กต็อก คุณใหญ่ ต้นห้องเครื่องผู้ที่ทำงานใกล้ชิดกับคุณสุมณีไฮโซหมื่นล้าน ซึ่งได้โพสต์คลิปขณะทำงาน นำเงินค่าคอมมิชชั่นจาก ติ๊กต็อก สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้าแปด บาท มามอบให้กับคุณสุมณีโดยระบุว่า เงินก้อนแรกที่ได้รับจากเพื่อนๆที่คอยสนับสนุน ขอนำให้ผู้มีพระคุณสูงสุดของครอบครัว ดิฉันผู้ที่ดูแลดิฉันทั้งครอบครัวมาจนถึงทุกวันนี้ ณ เวลานี้ แฮชแท็ก จัดจ้านย่าน แฮชแท็ก บันทึกของต้นห้อง แฮชแท็ก ต้นห้องทรงเครื่อง ในขณะที่คุณสุมณีให้พรว่าขอให้รวยถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้เงินจากคนอื่นแล้วเป็นมหาเศรษฐีติดอันดับโลก รวยแล้วแบ่งกันมั่งนะ ขอให้เปิดซองเงินออกมา คุณสุมณีก็พูดว่ารวยแน่ตั้งหลายร้อย ไม่มีใครให้เงิน มีแต่ให้คนอื่น นี่ล้อเหรียญห้าธรรมดามันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่ มันเป็นเหลี่ยมด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ พร้อมกับใช้แว่นขยายส่องดูค่ะ